สำบายดีสวัสดีครับ ตรวจผลหวยมาเลประจำงวดวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมก่อนอื่นนั้นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามด้วยเด้อครับ
ผลหวยมาเลย์ประจำงวดวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมครับเลขสามตัวบนออกเก้า สาม สอง เก้า สาม สองเลขสองตัวล่างออกสอง หนึ่ง สอง หนึ่งฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยมาเลย์ประจำงวดวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมครับเลขสามตัวบนออกเก้า สาม สอง เก้า สาม สองเลขสองตัวล่างออกสอง หนึ่ง สอง หนึ่งฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยมาเลย์ประจำงวดวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมครับเลขสามตัวบนออกเก้า สาม สอง เก้า สาม สองเลขสองตัวล่างออกสอง หนึ่ง สอง หนึ่งฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยมาเลย์ประจำงวดวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมครับเลขสามตัวบนออกเก้า สาม สอง เก้า สาม สองเลขสองตัวล่างออกสอง หนึ่ง สอง หนึ่งฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยมาเลย์ประจำงวดวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมครับเลขสามตัวบนออกเก้า สาม สอง เก้า สาม สองเลขสองตัวล่างออกสอง หนึ่ง สอง หนึ่งฟังอีกครั้งนะครับ